ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็น ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ชุดนี้นะคะจะมีทั้งหมด3โทนสีค่ะ จะมีนะคะ โทนสีฟ้าค่ะ โทนสีฟ้านะคะเจี๊ยบแซมสีขาวนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะโทนสีฟ้าแซมช่อด้วยสีขาวนะคะ แบบนี้ค่ะสีฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูโอรสค่ะ นะคะจะมีชมพูและก็โอรสนะคะ แบบนี้ค่ะสวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ เจี๊ยบแซมนะคะดอกไม้จริงนะคะโทนออกสีชมพูค่ะ ตกแต่งด้วยริบบิ้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ สีแดงนะคะสีแดงสดใสค่ะสวยมากค่ะสีแดงสดใสสวยมากๆเลยนะคะเจี๊ยบแซมด้วย สีขาวนะคะเป็นดอกไม้จริงสีขาวโทนสีขาวนะคะ แต่งด้วยริบบิ้นสีแดงสดใสค่ะทุกช่อนะคะแต่งด้วยริบบิ้นนะคะตามสีของ ดอกไม้นะคะตามสีของดอกไม้ที่เลือกไว้นะคะที่พี่ๆน้องๆเลือกไว้เลยค่ะสีฟ้าสีชมพูโอรสค่ะ นะคะแล้วก็สีแดงค่ะ3โทนสีนะคะ3ชุดนะคะ1ชุดนะคะจะมี10ช่อค่ะ1ชุดจะมี10ช่อนะคะ อันนี้3ชุดค่ะ3เซตนะคะ ฟ้าชมพูโอรสแล้วก็แดงค่ะพี่ๆน้องๆท่านไหนนะคะอยากจะได้โทนสีอะไรนะคะแจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะนะคะ แบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะกำลังจะออกเดินทางค่ะชุดนี้นะคะ อันนี้เนาะนะคะ พี่ๆน้องๆอยากจะได้โทนสีอะไรนะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ หรืออยากจะรับเป็นดอกไม้เอาไปเข้าช่อเองนะคะจิ๊บก็ยินดีจัดให้นะคะยินดีจัดให้ค่ะ สำหรับท่านที่มีเวลาอยากจะได้ดอกไม้นะคะเอาไปจัดช่อเองนะคะจิ๊บจัดให้ได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับออเดอร์ชุดนี้แล้วก็ออเดอร์ทุกๆชุดเลยนะคะ ออเดอร์ทุกๆบ้านเลยนะคะช่วงนี้เยอะมากค่ะนะคะเจี๊ยบขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะแจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ทุกๆบ้านนะคะ